สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนนะคะจะพาทุกท่านนะคะมาชมผลงานชิ้นล่าสุดนะคะของทาง HDR Creation ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการ The Breeze นะคะบูรพาพัฒน์บ้านฉางค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ที่ใช้ในการออกแบบบ้านหลังนี้นะคะ เราเลือกใช้คอนเซปต์สไตล์มินิมอลค่ะ ซึ่งโซนที่เราได้มีการออกแบบแล้วก็ตกแต่งภายในนะคะ ก็คือโซนห้องครัวแล้วก็โซนห้องนอนใหญ่ค่ะค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือส่วนของห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะ มีขนาดไม่ใหญ่มากทำให้ทาง interior นะคะ ได้มีการออกแบบค่ะ ให้เป็นรูปทรงแบบตัว L นะคะ สามารถใช้งานได้ครบฟังก์ชันเลยนะคะ ก็จะเป็นเตานะคะ เป็นเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็มี hood ซ่อนอยู่ด้านล่างตู้ค่ะ แล้วก็จะเป็นซิงค์นะคะ ขนาดหนึ่งหลุม แล้วก็มีที่พักจานค่ะ รวมถึงนะคะ มีตู้เก็บของด้านบนค่ะ ซึ่งสามารถเก็บอุปกรณ์นะคะ เครื่องใช้ในครัวได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น built-in นะคะ เพื่อให้พอดีกับช่องตู้เย็นค่ะ ส่วนตัว top หินนะคะ เราได้เลือกใช้นะคะ เป็น top หินสีขาวค่ะ เพื่อให้บ้านนะคะ ดูสะอาดแล้วก็ดูมินิมอลมากขึ้นค่ะ ตัวกระเบื้องกันเปื้อนนะคะ ก็เลือกใช้เป็นตัวตารางค่ะ เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์บ้านค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นโซนห้องนอนใหญ่นะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะค่ะ และนี่นะคะก็คือโซนของห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งห้องนอนใหญ่นะคะ จะมีการแบ่งโซนนะคะ คือเป็นโซนแต่งตัวค่ะ แล้วก็โซนพักผ่อนนะคะสำหรับวางเตียงนอนค่ะ แล้วก็จะเป็นโซนสำหรับห้องทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่โซนแรกกันเลยนะคะ โซนแรกนะคะก็จะเป็นโซนของห้องแต่งตัวค่ะ ซึ่งจะมีการนะคะ จัดวางตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็จัดวางโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ภายในตู้นะคะก็จะมีการแบ่งนะคะ เป็นบานแบบลูกฟักนะคะ แล้วก็มีการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็คือจะเป็นราวแขวนเสื้อบน แล้วก็จะเป็นลิ้นชักล่างค่ะ ภายในตู้นะคะ มีการซ่อนไฟ แอล อี ดี สี warm ไว้เพื่อเพิ่มมิติให้กับตู้เสื้อผ้าค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมของตัวเครื่องแป้งค่ะ ซึ่งตัวโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้นะคะ ก็ยังจะเลือกใช้นะคะ เป็นสีไม้โอ๊กสีเข้มนะคะ เพื่อให้ล้อกับคอนเซปต์ของห้องค่ะ รวมถึงนะคะ ผนังกั้นโซนตรงนี้ค่ะ เพื่อแบ่งแยกให้ชัดเจนนะคะ ระหว่างโซนแต่งตัวแล้วก็โซนพักผ่อนค่ะ จะเลือกใช้เป็นกระจกใสนะคะ กั้นโซนแล้วก็ทำเป็นลูกฟักแบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของห้องทำงานค่ะ ซึ่งตัวของห้องทำงานนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะทางเรานะคะ ก็ได้มีการออกแบบนะคะ ให้เป็นงานกรุผนังแล้วก็ทำประตูนะคะ เป็นบานเลื่อนค่ะ จะให้อารมณ์นะคะ แล้วก็ความรู้สึกแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวตามเนทมาดูเลยนะคะ ในโซนของห้องทำงานนะคะ ตรงนี้นะคะ จะใช้นะคะเป็นโซนของงานกรุผนังทีวีค่ะ เพื่อที่จะได้ใช้งานได้อเนกประสงค์มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีตู้สูงค่ะ ไว้สำหรับเก็บของสะสมค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะทำงานค่ะ ก็จะแบ่งฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เป็นตัวโต๊ะแล้วก็ตู้บนนะคะ ไว้สำหรับเก็บของโชว์ของค่ะ ส่วนตัวโต๊ะทำงานตรงนี้นะคะ ก็เลือกใช้เป็นหน้าท็อปนะคะ สีขาวเพื่อให้ตัดกับสีไม้โอ๊กสีเข้มค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการพาชมผลงานบ้านในวันนี้ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่มีไอเดียในการตกแต่งบ้าน สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาได้ที่ HDR Creation นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ